แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยาก
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พันตรีสังวาลพินทอง ผู้บังคับกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่สอง พร้อมด้วยข้าราชการและครอบครัว ของกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่สอง ได้มาพร้อมกันณที่นี้ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และแสดงความกตัญญูกตเวทิตา น้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มหากษัตริย์แปลว่า นักรบผู้ยิ่งใหญ่มหาแปลว่าใหญ่กษัตริย์แปลว่านักรบ มหากษัตริย์แปลว่านักรบผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้ที่ ท่านพาพวกเรารบรบกับอะไร ไม่ได้เอาปืนเอามีดเอาหอกเอาดาบ ไม่มีช้างมีม้าขี่เหมือนกับสมัยพระนเรศวร แต่มันเป็นสงครามที่ยืดยาวยืดเยื้อยาวนานนั่นคือสงครามอะไรครับ สงครามปากท้องนี่ไงลูกผมไม่เต็มสักทีปากน้อยๆเนี่ยท้องเล็กๆเนี่ยผมไม่เต็มสักทีหากไม่ได้กินมันก็หิวถ้าเรากินอิ่มเราก็สามารถเรียนหนังสือได้บ้านเราเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดแล้วประเทศไทยเนี่ยสุวรรณภูมิเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์เราอยู่ใต้ร่มบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ปกเกล้าคุ้มกระหม่อมเราอยู่เนี่ยนะถือว่าเราโชคดีที่สุดที่เกิดเป็นคนไทย มองดูรอบข้างบ้านเราเนี่ยไม่ว่าเขมรลาว เวียดนามแต่ก่อนเขาบ้านแตกสาแหลกขาดแต่ตอนนี้บ้านเรากำลังจะแตกแล้วนะถ้ามัวมัวแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอยู่ มัวแต่เอายาบ้ายาเสพติดเข้ามาเสพอยู่ของบรรพบุรุษที่ลังชโลมดินเนี่ยมาไหลรวมกันแม่น้ำเจ้าพระยาที่ว่าใหญ่ยังสู้สายเลือดของบรรพบุรุษของเราไม่ได้ตัวนี้หนูๆน้องๆต้องสำนึก ระลึกอยู่ตลอดเวลาแล้วทำอย่างไรเราถึงจะตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินได้ ทำอย่างไรเราถึงจะตอบแทนบุญคุณของพระมหากษัตริย์ได้ทำอย่างไรเราถึงจะตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ของเราได้ทำอย่างไรเราถึงจะตอบแทนบุญคุณของสถาบันการศึกษาครูบาอาจารย์เราได้เราก็ทำความดีไงลูกมีคนถามว่าทำความดีทำอย่างไรทำความดีก็ทำหน้าที่ของตัวเองดีใจยกมือ
ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ของคนนั้นถือยังไม่ บารมีล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ พระสยามเทวาธิราช
น้ำหยาดเหงื่อ
จงปกป้องคุ้มครองให้หนูๆน้องๆ
พ่อหลังเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนภูมิพาวิทยายนนะคะ
กี่แสนนาทีล่วงไป
วันนี้พวกเราก็ได้มาเข้าค่ายที่ร้อยปจวสองที่จังหวัดนครราชสีมา
ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตร
ได้อยู่ที่ค่ายนี้นะคะ ก็จะเป็นการบูรณาการนะคะทางคณะครูของค่ายร้อยปจวที่สองนะคะ
ำ
ก็จะได้สอนพวกเราเกี่ยวกับการดำรงชีวิตในป่านะคะ พึ่งพาธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันค่ะ
ครับ และ ก็จะสอนให้เรารู้เกี่ยวกับระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็การประหยัดนะครับ
ถ้าทุกคนปฏิบัติได้แค่นี้นะคะ ก็จะเป็นการสนองพระราชดำรินะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งใน